การที่เกิดขึ้นท่ามกลางอิทธิพลของไซโคลนเช่นเดียวกันเป็นเหตุการณ์ที่ระทึกและทำเอาหลายคนใจหายเมื่อดาราพิธีกรชื่อดังอย่างคุณเปิ้ลนาครประสบอุบัติเหตุขณะที่เข้าร่วมแข่งขันเจ็ตสกีที่เกาะสมุยนะครับจนได้รับบาดเจ็บซี่โครงหักไปสองซี่ต้องเข้ารักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู ไปดูคลิปเหตุการณ์วินาทีที่เกิดเหตุครับ โอ้โหคือคุณเฟรนช์ฟรายอัดเข้าไปเต็มๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ คือไม่เพียงไม่กี่เสี้ยววินาทีเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม หักหลบแล้วก็อัดเข้าไปตรงบริเวณ tower ของคณะกรรมการนะคะ
เนี่ยครับจังหวะนี้นะฮะพยายามบิดแล้วแต่ไม่ทันนะฮะ
อืม
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ภรรยาของคุณเปิ้ลนาครโพสต์นะครับนาทีระทึกหลังจากที่คุณเปิ้ลลงแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย สองพันยี่สิบสอง ที่เกาะสมุย แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุครับจนทำให้ต้องเข้ารักษาตัวในห้อง ไอ ซี ยู โดยภรรยาของคุณเปิ้ลเปิดเผยว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นขณะที่คุณเปิ้ลกำลังแข่งขันเจ็ตสกีอยู่แล้วรอบสุดท้ายแล้วคุณเปิ้ลเนี่ยหักหลบเจ็ตสกีที่ขับสวนมาเพียงเสี้ยววินาทีเลยนะฮะตอนนั้นประจวบเหมาะกับคลื่นมันแรงแล้วก็สูงก็เลยไปชนเข้ากับ tower กรรมการบาดเจ็บซี่โครงหักไปสองซี่นะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นอัดเข้าไปเต็มๆเลยนะฮะตรงซี่โครงคุณเปิ้ลต้องเข้ารักษาตัวในห้อง
ค่ะ
ไอ ซี ยู หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงแล้วก็เหล่าแฟนคลับมากมายนะครับเข้าไปร่วมส่งกำลังใจให้กับคุณเปิ้ลนาครให้หายกันไวๆเข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยครับ
ค่ะ
ทีมข่าวยังได้ตรวจสอบอาการของคุณเปิ้ลด้วยนะครับโดยรวมพบว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วครับมีทีมแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะครับเป็นวันแรกของการแข่งขันเจ็ดพฤษภาคมครับ
ค่ะ ขอให้หายไวๆนะคะส่งกำลังใจให้คุณเปิ้ลแล้วก็ครอบครัวด้วยค่ะ
ครับ